ไหนบอกไม่เจ็บไง
ไม่ได้เจ็บจริงๆ หมอพันเวอร์ไปงั้นแหละ ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวออกมาให้
เป็นไงล่ะ ถ้าเจ็บอะ ก็แค่ร้องออกมา เลิกเป็นห่วงคนอื่นได้แล้ว เป็นห่วงตัวเองบ้าง แล้วไหนจะเรื่องเรียนอีก ซ้อมกีตาร์อีก ถ้าซ้อมอะ ลืมไม่ได้เลย
แต่เราอยากเรียนกับแกจริงๆนะ ถ้าเราอยากเป็นเพื่อนกับแกอะ แกจะคบกับเราไม่ได้หรอ เว้นแต่ แกจะไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราอะ
แล้วกีตาร์อยู่ไหนอะ ไหนทบทวนที่เรียนไปเมื่อวานให้ฟังดิ ได้ปะ